เฮ้ยจังหวะของจันทร์กำลังตรงกับจังหวะของหัวใจความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นไวๆนี้แล้วค่ะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สามสิบ พฤษภาดาวจันทร์ย้ายราศีต้องบอกเลยจังหวะของการย้ายของดาวจันทร์กำลังจะตรงกับจังหวะของหัวใจทำให้ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นไวๆนี้แล้วค่ะเออ ความรักบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายความว่าความรักของคุณกำลังจะมีความสดใสซาบซ่า มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังดังใจเออสามสิบ พฤษภาเวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีดาวจันทร์ย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ ส่งผลให้คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักของคุณสัมพันธ์กับดาวจันทร์ จังหวะในการย้ายของดาวจันทร์ตรงกับจังหวะหัวใจของคุณทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้ใจตรงใจใจตรงกันกับใครบางคน มีโอกาสว่าจะสมหวังในความรัก มีโอกาสว่าความรักของคุณจะสดใสซาบซ่านั่นเองเออ หากคุณโสดอยู่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีคนที่ใจตรงกันเข้ามา หรือถ้าเกิดคุณแอบชอบใครอยู่มีโอกาสว่าใจจะตรงกันเออ ส่วนถ้าสถานะไม่ค่อยชัดเจนนั้นมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้นะจันทร์จะทำให้ใจได้ตรงใจมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาอาจจะมีความชัดเจนในหัวใจให้กับคุณนั่นเองเออ หรือถ้าเกิดว่างอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่นะมีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้นั้นดวงชะตาความรักกำลังจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเออ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาความรักดีแบบคูณสิบกันเลยค่ะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎมีนมังกรแล้วก็กันค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเอง สี่ลัคนาราศีสี่วันเกิดที่กล่าวไปข้างต้นหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปนะต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีของดวงชะตาความรักมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีมีโอกาสที่จะสุขสมหวังมีโอกาสว่าจะมีความรักใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะโสดอยู่มีโอกาสมีความรักดีๆเข้ามาความรักครั้งใหม่จะได้เริ่มต้นหรือกำลังจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาหรือถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนมีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเป็นพลังงานของความสดใสหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้เนี่ยความรักจะสดใสขึ้นความรักจะดีขึ้นหรือมีโอกาสว่าความรักอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นความหวานชื่นความหวานหอมนะความสดใสสดชื่นนะมีโอกาสที่จะสุขสมหวังในความรักในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ